ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับสำหรับเจ้าเสมาเพชรนะครับในการจะเจอกับฤทธิ์เทวดานะครับในวันที่ 12 นะครับ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับจะเป็นเทปบันทึกการแข่งขันนะครับย้ำนะครับเป็นเทปนะครับคู่นี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะชกกันวันที่ 15 ตุลานะครับแล้วจะนำเทปไปออกอากาศในวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเดิมทีนะครับเสมาเพชรก็จะเจอกับตะวันฉาย PK แสนชัยนะครับคราวนี้ตะวันฉายนะครับป่วยนะครับเนื่องจากติดไข้นะครับเห็นข่าวบอกว่าติดไข้กับยอด IQ นะครับก็เลยทำให้รายการนี้นี่ตะวันฉายก็ต้องถอนออกไปก่อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ประกบให้เจอกับเสมาเพชรแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นก็เสมาเพชรถอนคราวนี้ก็เป็นคิวตะวันฉายถอนก็ยังไม่ได้เจอกันสักครั้งนะครับคราวนี้แหละครับก็ไม่มีปัญหาครับทางวันนี่ไม่ปล่อยให้เสมาเพชรลอเกอร์นะครับก็ดึงฤทธิ์เทวดามานะครับฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับดึงมาเจอกันเลยนะครับเป็นการประเดิมไฟแรกนะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีนับมีนอกไหมนะครับคู่นี้นะครับชกกันในพิกัดนะครับพิกัด 65.8 นะครับก็รุ่นนี้ก็คือน้องโอนะครับเป็นแชมป์อยู่นะครับคู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทย 3 ยกนะครับนวมเล็กนะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกีฬาแวดวงกีฬามวยไทยได้ที่ @TIG24 นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับคู่เจ้าเสมาเพชรนะครับเจอกับฤทธิ์เทวดาคู่นี้หลายคนก็มองว่านะครับมองว่าฤทธิ์เทวดาได้เปรียบเสมาเพชรนะครับเนื่องจากกระดูกชั่วโมงบินชื่อเสียงบารมีมวยนะครับมาก่อนนะครับก็เรียกว่าดังมาก่อนเสมาเพชรนะครับก็ชื่อนี้ขายได้ครับชื่อฤทธิ์เทวดานี่แฟนมวยรู้จักทั่วประเทศครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเสมาเพชรนะครับในรูปแบบวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ3ยกนะครับเสมาเพชรเขาชกมาก่อนนะครับเขาชกมาก่อนและที่สำคัญเขาเป็นมวยหมัดอาชีพด้วยนะครับซึ่งเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ซ้อมมาไม่ดีหรือประมาทนี่ก็มีโอกาสร่วงได้นะครับซึ่งไฟนี้นะครับเสมาเพชรนี่ก็เรียกได้ว่าซ้อมมานานครับซ้อมดีมากๆครับตั้งแต่ไฟที่หลังจากที่ถอนในการเจอกับตะวันฉายไฟนั้นนี่ก็ทำร่างกายซ้อมมาตลอดนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็โควิดมาก็ไม่ได้ไปไหนก็ซ้อมทำร่างกายอยู่ตลอดนะครับไฟนี้นี่เจ้าตัวนี่ก็เรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะครับในสภาพร่างกายที่ฟิตเปี้ยนะครับการบำรุงนี่ยี่ห้อแฟร์เทคนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับและที่สำคัญนะครับเตรียมหมัดนะครับหมัดและศอกเป็นทีเด็ดนะครับมาเพื่อสู้กับเจ้าฤทธิ์เทวดานะครับเพราะเดิมทีนี่เสมาเพชรก็จะเจอกับตะวันฉายตะวันฉายก็มวยซ้ายนะครับและฤทธิ์เทวดาก็มวยซ้ายทำให้ไม่ต้องทำการบ้านเยอะครับมวยสไตล์เดียวกันนะครับเสมาเพชรก็ศึกษาดูเทปเป็นอย่างดีนะครับพร้อมที่จะสู้กับฤทธิ์เทวดานะครับและเจ้าตัวก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าไฟนี้ถ้าฤทธิ์เทวดามาสู้มาแลกนี่เกมออกมาน่าจะสนุกดุเดือดนะครับ ส่วนทางเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ก็ซ้อมทำร่างกายมาตลอดนะครับอยู่ค่ายเพชรยินดีนี่ยี่ห้อนี้นี่ไม่ดีจริงไม่แกร่งจริงเสี่ยโบ๊ทไม่ปล่อยออกไปแน่นอนครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมนี่ก็จะมีเจ้าเพชรดำนะครับแล้วก็แชมป์โลกนะครับแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับอย่างกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้ฤทธิ์เทวดานะครับไฟต์นี้ซ้อมค่ายใหญ่นะครับค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีครั้งแรกนะครับสำหรับเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมใช้สีเสื้อเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นไฟต์แรกนะครับก็ต้องรอดูครับว่า จะแผ่วเหมือนที่ซ้อมอยู่ที่บ้านไหมนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของค่ายเพชรยินดีนี่จะทำให้ฤทธิ์เทวดานะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่น่ากลัวนะครับด้วยความทันสมัยนะครับของค่ายนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับเสี่ยโบ๊ทก็เรียกได้ว่าสรรหามานะครับมาบำรุงมา ปรับปรุงอะไรนักมวยในค่ายให้แบบพละกำลังไม่หมดนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายดีนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าไฟนี้นี่ฤทธิ์เทวดาจะสู้กับเสมาเพชรได้อย่างสนุกดุเดือดแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับ เราจะได้เห็นนะครับเบสิกการออกแข้งซ้ายศอกซ้ายนะครับฉายาเทวดาเดินกินดินกินส้มตำนะครับซ้ายเทวดานะครับดูว่าไฟนี้เขาจะทำให้แฟนมวยประทับใจสมกับที่แฟนมวยรอคอยได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะครับ12 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ชมเทปบันทึกการแข่งขันนะครับเสมาเพชรฤทธิ์เทวดานะครับใครน็อกใครนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับทีมงานเราก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับหากมีข่าวเกี่ยวกับแวดวงกีฬานะครับแวดวงกีฬามวยไทยเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับทางช่องทางนี้เลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกีฬาต่างๆแวดวงกีฬามวยไทยได้ที่ @tig24 นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬาครับฝากไว้ด้วยครับ